สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้แม่น้อยก็ไปหาอามา ไปบ้านอาแวะเอาฝรั่งไปให้แม่น้อยก็เอาฝรั่งไปให้ไม่กี่ลูกหรอก แต่แม่น้อยได้อะไรรู้เปล่าได้น้อยหนามาเป็นกระสอบเลย
น้อย
เอาปลาแดกไปแลกช่างเขาบอกอะ
น้อยนา
หลังบ้านอาก็จะเป็นคลองแกก็จะปลูกไอ้น้อยหนาไว้สองฝั่งแล้วนะ
น้อยนาหลายหลาย
สองข้างเลย ฝั่งข้างของแกแล้วก็ฝั่งคลอง ต้นไม่ว่าจะเป็นต้นชมพู่ต้นกล้วย ต้นมะม่วง ต้นละมุดมีของกินเยอะแยะมีทุกหน้านะแม่น้อยชอบไปกิน
บ้า
เวลามีผลไม้ชนิดอะไรแม่น้อยก็จะไปบ้านอา
กลางคืนไง ปล่อยมัน
แม่น้อยได้กินทุกอย่างเลย ปากก็บอกอาว่าไม่เอาเยอะนะอาเอาแค่กิน แต่เอาไปเอามาเต็มกระเป๋าชาแนลแม่น้อยเลย เต็มถุงกระสอบนี่เลย เยอะแยะ ถ้าเห็นแล้วมันหลายเนาะมันก็ตาสะออนแหม
บักเขียบบักเขียบ
ก็เลยเก็บเอาเก็บเอาเวลานั้นต้นดกต้นใดมันดกแม่น้อยก็สะออนเนาะมึงนะ
ดกแห้งแห้งทุกคนมึง เขียบ
แม่น้อยก็เห็นแล้วแม่น้อยก็อันใดตาตีมายื้อมาหย่าแม่น้อยก็เอาโลดแล้ว
เขียบ เขียบ เด้อ เต็มมือเลย
ไม่ใช่แค่แม่น้อยนะ
ไม้เต็มมือ
อาก็ช่วยเก็บช่วยสอย เอาไม้สอยให้
เบิ่งดู
ย้านแต่เฮาบ่ได้
ดู ป๊าดมันเยอะเกินไปแล้วนะ แต่สะออนแห้งไหม หน่วยใหญ่ๆเอาก็มีสายไฟ สายไฟจะดูด โอ้โหดกมากเลย นี่ต้นนี้ดก กูหรอ เต็มต้น โอ้สะออนแล้วเป็นแถว สุดยอด เดี๋ยวเราขึ้นเอง อึ๊บ ไม่น้อยจะขึ้นแล้วนะ ขึ้นเก็บบักเขียบ นี่ เก็บบักเขียบอึบหนึ่งโอ้ยลูกนั้นโดนเจาะ เจาะก็เอาได้ บ่ ดูดิบลู
อย่างที่แกไม่ได้ฉีด
แม่น้อยบอกว่าไม่เอาไม่เอาแต่เต็มไม้เต็มมือเลยทุกคนดูดิ
พี่แดงเบรกไว้
ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ
พี่แดงเบรกไว้แกก็เลยไม่ฉีดยา
เอาเยอะ นี่
แฝดเมื่อวาน
โอ้โหนี่ตรงไหน เต็มกระสอบหนูเลยพูดอะ ปฏิโท โอ้โห ดูที่ขุดปักเขียบเต็มกระสอบเลย ถึงบ้านแม่น้อยแม่น้อยก็เอาใส่ตะกร้าไว้เลย
น้อยได้อะไรมานี่ บักเขียบบักเขียบมาเด้อมากินบักเขียบดูดิเต็มเลยทุกคนแม่น้อยจะใส่ ตะกร้า มานอกกันหน่อย กระต้าบ่กระต้า <laughs> แม่น้อยจะใส่ตะกร้าไปเลยนี่ โอ้เยอะแยะเลย
มะเขียบไม่น้อยด้วย เต็มตะกร้า เต็มตะกร้า แล้วก็ยังในถุงยังเหลืออีกไหมทุกคน ผู้ใดอยากกินบะเขียบมากินบะเขียบนะแม่น้อยเด้อ น้อยนาจ้า
อ่ะทุกคน มือนี้แม่น้อยมีมะเขียบมาอวดด้วย ไปเก็บกับย่ามานี่เองกับอาไปเก็บกับอามา เต็มเลยเต็มเลย ลูกนี้มันจะลูกเบลอเลยนะ แม่น้อยจะแบ่งพ่อด้วย ผู้ใดอยากกินมะเขียบ หน่วยใหญ่ๆเป็นตะแซ่บ ใช้ในตะกร้าไว้ แค่พอสบได้ โอ้ดกมากเลยนะทุกคนเยอะมากจะปลูกเป็นร้อยร้อยต้นเนาะ แม่น้อยก็ไปเลือกเอาบางต้นก็ไม่มีหรอกแต่ว่าเป็นหลายต้นนะมันเยอะ บอกว่าไม่เอาไม่เอาแต่ขนมาเยอะมากเลยทุกคน บักเขียบบักเขียบอุ้ยเหมือนจะสุกแล้วลูกเนี้ยนี่น่าจะได้กินเร็วเลย หลายแห้งหลายแห้ง โอ้ล้นตะกร้า เนี่ยนี่ก็จะสุกสองลูกนี้จะสุก สะอ่อนนะไม่น้อยบ้า มาเด้อจ้ามากินมะเขียบนะแม่น้อย